สวัสดีครับช้างแทรกเตอร์ครับพามาดูรถไถครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับคันนี้เป็นรถ ขนาด สี่สิบเจ็ด แรงม้านะครับพิมพ์นิยมนะครับสามารถทำไร่ทำสวนได้นะครับคันนี้เป็นขนาดพิมพ์นิยมนะครับเป็นรุ่น L นะครับของ Kubota นะครับ คันนี้ก็จะมีอุปกรณ์เป็นตัวรถกับใบมีดหน้านะครับคันนี้ราคาอยู่สองแสนกลางๆเองนะครับพี่ๆนะครับ ก็เราเก็บรายละเอียดก็จะมีเป็นยางหน้าครับซีลเกียร์นะครับ ลูกปืนคลัตช์คลัตช์นะครับแล้วก็ กรองไฮดรอลิกนะครับไส้น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เราก็จะเป็นกรองดักน้ำนะครับกรองน้ำมันดีเซลนะครับหุ้มเบาะให้นะครับส่วนสีก็เป็นสีเดิมแท้นะครับอดีตเป็นรถไร่นะครับคันนี้นะครับ ของเขาก็จะมีเป็นตัวเปิดเพลาหน้านะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นตัวมีกระต่ายกับเต่านะครับส่วนเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เกียร์ก็จะมีสี่เกียร์นะครับปกติเลยนะครับคันนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ ส่วนหน้าปัดก็จะมีเป็น อ่านี่ครับหน้าปัดจะมีเกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันนะครับแล้วก็เกียร์วัดรอบนะครับ ส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power เต็มรูปแบบนะครับมีกัดกันกระบอกให้เรียบร้อยนะครับสีเครื่องก็ยังเป็นสีเดิมนะครับคันนี้นะครับ รถก็ค่อนข้างเดิมหมดเลยนะครับนี่ครับ รถสีเดิมนะครับรถไม่เคยลงน้ำนะครับไม่ใช่รถนานะครับนี่ครับพาให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเป็นรถไร่นะครับคันนี้เป็นรถไร่นะครับ ส่วนยางหน้าเปลี่ยนใหม่คู่แรกคู่หน้านะครับทั้งสองเส้นเลยนะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกนะครับรถอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับใบมีดหน้าก็สวยนะครับ ไม่ผุไม่ร้าวนะครับรถใช้งานน้อยครับคันนี้นะครับรถมือเดียวออกห้างเลยนะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ออกศูนย์คูโบต้านะครับ ราคาออกศูนย์อยู่เกือบเกือบเจ็ดแสนนะครับคันนี้นะครับเราประหยัดได้ประมาณสักห้าแสนนะครับคันนี้ ก็ลองดูนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเข้ามาดูรถที่ช้างแทรกเตอร์นครปฐมได้นะครับ เรายังไม่มีระบบไฟแนนซ์นะครับตอนนี้เป็นเงินสดอย่างเดียวนะครับนี่ครับใบมีดหน้านะครับแจ่มๆเลยนะครับ ส่วนอ่า ยางหน้าก็จะเป็นยางหน้าคู่ใหม่ให้นะครับนี่ครับ กรองน้ำมันนี้เปลี่ยนให้ใหม่กรองน้ำเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพื่อที่จะอ่าให้มันดีขึ้นนะครับเรื่องระบบน้ำมันนะครับ แล้วก็เอ่อมีเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ ตัวไล่ลมก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับมีซึมนะครับแล้วก็สายน้ำมันนะครับสายพานไดชาร์จนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ถังน้ำมันดีเซลอยู่ตรงนี้นะครับใช้น้ำมัน บี เจ็ด นะครับ แล้วก็เอ่อยางหลังก็อยู่ในสภาพสวยนะครับด้านล่างสวยมากครับคันนี้เป็นใบมีดคานล่างด้วยนะครับใบมีดคานล่างก็หมายความว่าใบมีดจะอยู่ใต้ท้องนะครับ จะเป็นใบมีดคานล่างนะครับรถสวยเลยนะครับ อดีตเป็นรถไล่ครับราคาสองแสนกว่าบาทนะครับสามารถจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ค่าจะส่งก็เดี๋ยวคุยกันนะครับถ้าไม่ไกลเราส่งให้ฟรีนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเอกสารเล่มทะเบียนนะครับรถมือเดียวห้างเลยนะครับ นี่พาดูท่อนหลังนะครับนี่สวยๆเลยนะครับรถค่อนข้างกริบนะครับรถใช้งานส่วนตัวนะครับ เป็นรถไร่นะครับอดีตรถไร่นะครับพวกสลักอะไรที่มันไม่มีผมเปลี่ยนให้หมดนะครับนี่สลักอันนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับสวยหมดนะครับพาดูทุกซอกเลยนะครับ รถทรงดีครับคันนี้รถทรงดีหลังคาไม่มีแตกนะครับรถทรงดีหลังคาไม่มีแตก สนใจก็ลองดูได้ครับคันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนนะครับเป็นรถมือเดียวห้างเลยนะครับ ก็รถมือเดียวไม่มีแตกเอ้ยรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวนะครับหลังคาไม่มีแตกนะครับหลังคาก็เป็นสองเสาแบบนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบรกนะครับปุ่มปลดหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ กุญแจก็ยังเป็นกุญแจแท้เดิมนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับสตาร์ทติดง่าย รถสตาร์ทติดง่ายนะครับล็อกเครื่องขึ้นหมดนะครับนี่ ล็อกเครื่องขึ้นหมดนะครับไม่มีควันนะ เห็นไหม ไม่ไอไม่ควันนะครับน้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันเกียร์เข้าปกติหมดเลยนะครับ เกียร์เข้าปกติหมดเลยนะครับ ซีลกระบอกเลี้ยวนี่เปลี่ยนซีลให้แล้วนะครับแล้วก็นี่ครับเปิดฝาโปร่งให้ดูนะครับฝาโปร่งจะดึงตรงนี้นะครับ จะมีตัวดึงอยู่นะครับนี่สวยหมดเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับ อากาศกันฝุ่นหม้อน้ำก็ยังอยู่นะครับเนี่ยดึงออกมาดูได้นะครับ อ่ากรองอากาศก็โอเคนะครับใช้ได้นะครับ หม้อพักน้ำเดิมนะครับเครื่องยนต์เดิมหมดเลยครับ เนี่ยใบพัดเดินเรียบๆเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับคันนี้นะครับรถไร่อดีตรถไร่ครับ อดีตรถไร่แท้ๆนะครับ นี่ครับ ท่อไอเสียเดิมนะครับไม่มีการใส่เทอร์โบมารถไม่ได้แต่งซิ่งนะครับรถเดิมรถเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนเทอร์โบมานะครับเนี่ย สายพานใหม่ครับเปลี่ยนสายพานให้ใหม่นะครับ เนี่ย เช็คใส่น้ำมันให้เรียบร้อยครับ เก็บงานให้ครบเรียบร้อยครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับราคาสองแสนกว่าบาทครับ รถไถเราก็ขายราคาอ่าแบ่งปันอยู่แล้วครับของผมราคาไม่แพงนะครับพี่พี่ สนใจลองเข้ามาดูได้ที่บริษัทนะครับชอช้างแทรกเตอร์นครปฐมนะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ L สี่ เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อดีตรถไร่นะครับอดีตรถไร่ที่มัดเชือกไว้ก็คือว่าถ้าเราไม่มัดไว้อะมันจะ มันจะโดนล้อนะครับก็เลยต้องมัดเชือกไว้นะครับนี่ ปกตินะครับปกติต้องมัดเชือกอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับรถไถสวยๆก็ตอนนี้มีเข้ามานะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ